นี่แม่บ้านคนก่อนเหรอ แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยเขาจ้างฉันละ
แฟนคนก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวบางมุมที่น่าสนใจของแขกรับเชิญค่ะ พูดถึงความเร็วเนี่ยภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งนะที่กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้เลยแบบสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือ Fast and Feel Love นะคะ เร็วโหดเหมือนโกรธเธอกำกับโดยเต๋อ นวพลเนาะวันนี้โอกาสดีมากๆนะคะ ที่เราจะได้พูดคุยกับนักแสดงหลักในเรื่องนะคะ อย่างเมทัลนะผู้รับบทเป็นแม่บ้านสายสตรองนะคะ ผู้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างในเรื่องนะคะ ก็จริงๆแล้วแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นไกลเนาะก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ก็วันนี้ขอต้อนรับแล้วก็สวัสดีโปเต้อนุสรา กอสัมพันธ์นะคะ เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราวันนี้แบบคุยแบบสบายๆเอ่ออยากให้เล่าที่มาก่อนว่าตัวละครที่ชื่อว่าเมทัลเนี่ยเขาเป็นใคร
ได้เลย
แล้วเขาทำอะไรบ้างในเรื่อง
ก็คือเมทัลน่ะเป็นแม่บ้านที่โรงเรียนสอน club stack sport stacking ต้องเรียกอย่างงี้เออ
อืม
sport stacking ของคุณเก่า แล้ววันหนึ่งก็แบบคุณเก่าก็เกิดปัญหาอะไรบางอย่างอ่ะมันก็เลยทำให้เขาอ่ะต้องไปจ้างแม่บ้านคนนั้นอ่ะมาทำงานที่บ้านของตัวเองอืมซึ่งมันก็คือเมทัลนี่แหละเมทัลก็จะไปช่วยคุณเกาทำงานบ้านต่างๆ
อืม ย้อนไปตอนที่แบบเราเมทัลบทเมทัลเนี่ยต้องเป็นเราอะวันนั้นแบบว่าเฮ้ยยังไงอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือจริงๆอ่ะไม่รู้ซะด้วยซ้ำนะว่าแบบเออทำไมพี่เต๋อถึงแบบเลือกเรา
เออ
เอออันนี้คือเราก็แบบอันนี้ต้องไปถามพี่เต๋อนะว่าทำไมถึงถึงถึงเลือกเราคือการที่ได้มาเล่นเรื่องเนี้ยมันเริ่มจากการที่ต้องเท้าความไปแบบไกลนิดนึง
อืม
คือตอนนั้นอ่ะเหมือนพี่เต๋อเขาทักมาหาพี่วิชัยพี่ที่ออฟฟิศเราเออบอกว่าโปเต้เนี่ยเล่นได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
เออเราก็แบบซึ่งตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้ด้วยพี่วิชัยก็เฮ้ยได้ได้เลยเนี่ยเอาเบอร์ไปนู่นนี่นั่นแล้วหลังจากนั้นก็มีคนโทรมาหาเราเขาก็บอกว่าให้ไป cast โฆษณาของพี่เต๋อหน่อย
ตอนนั้นยังเป็นโฆษณาอ่า
เออยังไปโฆษณาอยู่ไป cast โฆษณาของพี่เต๋อหน่อยอ่ะเราก็ไป cast คือจริงๆอ่ะพวกงานหน้ากล้องอ่ะคือเราไม่ทำอยู่แล้วเว้ยคือมันมันไม่ใช่ทางเราอ่ะเราทำแต่งานหลังกล้องอยู่แล้วเออแล้วตอนนั้นเราก็แบบเกร็งด้วยกดดันแล้วก็แบบ
เออ อืม
จะทำยังไงวะจะปฏิเสธก็แบบเกรงใจ
กูจะ อืม
อ่ะก็ไปไป cast แล้วพี่เต๋อก็ก็บอกพี่วิชัยว่าพี่เต๋อแบบชอบมาก
อืม
เออเขาจะเขาจะเอาไปขายลูกค้า
เออ
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็คือไม่ได้นะ
อืม
ก็คือลูกค้าไม่เลือกเออหลังจากนั้นเขาก็เรียกไป
อืม
cast โฆษณาอีก
อืม
เออซึ่งเราอ่ะไม่ว่างตอนนั้นครั้งที่สามอ่ะก็เป็นงานหนังเนี่ยแหละคือพี่ที่เป็น casting อ่ะเขาก็เรียกเราไป cast
ค่ะ อืม
อืมแล้วเขาก็บอกว่า เออก็ลองมา cast ดูอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็คิดนะว่าเขาหยอกเราเล่นหรือเปล่าเออเพราะว่าเราอะเราสนิท
<chuckles> ไม่ เออเออเออ
เราสนิทกับพี่ที่เป็น casting เราก็แบบพี่เขาเขาแกล้งกูปะวะ
อืม เออกูเหรอวะอะไรเงี้ย
เออ เออ กูมีอะไรวะเออ
<chuckles> เออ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 
แล้วนี่นี่คือหนังพี่เต๋อเข้าใจปะเออ
เออ เต๋อ นวพลนะเว้ย
หนังพี่เต๋อคือคือ
อืม
ทำไมถึงต้องเป็นเราเอออ่ะแต่ว่าเราก็เราก็ไป
อืม
cast แต่ว่าไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเราไม่น่าได้หรอกเออมันมีคือเวลา cast อะคือเขาจะต้อง cast หลายคนเนาะ
อือหือ
แล้วเขาก็ทุกคนคนอื่นๆอะก็ดูเป็นแบบนักแสดงที่แบบมีความสามารถอะเออเราคือใครวะ
เออ
ไม่เคยเล่นเลยเออแล้วเราก็อ่ะแต่เราก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เออผลสุดท้ายพอแบบรู้ว่าตัวเองได้เล่นเป็นเป็นบทเนี่ยก็ก็ตกใจเหมือนกัน
อืม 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 อืมอืมอืม
เออเออมันก็ทุกวันนี้ก็ยังตั้งคำถามตัวเองว่า
<chuckles>
พี่เต๋อเห็นอะไรในตัวตัวหนูเออ
ในต เออแล้วเมทัลเนาะมันแบบเขาเป็นแม่บ้านอะปกติแล้วอะพี่โปเต้เองแบบมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนแค่ไหนอะคะ
ประมาณนึง
ประมาณนึง <chuckles>
เออ เราเราก็ทำงานบ้านเอง
เออ
แล้วก็ทำกับข้าวอะไรเงี้ยเออแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้โปรจัดอะไรขนาดนั้น
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
ก็งั้นแสดงว่าบทบทบาทอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากมาก
จะพูดแบบนั้นก็ก็ได้แต่ว่าคือในเรื่องอ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าโชว์การทำงานบ้าน
อ๋อ
เออมันเรียกว่าเป็น character แม่บ้านมากกว่า
อ่า
เอ อ
อืมอืมอืมพี่โปเต้เองมีจุดไหนที่เราเอาตัวเองสวมเข้าไปในแบบบทเมทัลบ้างไหมเอ่ยแบบเฮ้ยเชี่ยอันเนี้ยแหละแม่งเหมือนกูเลย
อ๋อเรารู้สึกว่ามันมันแยกกัน
อืมอืมอืม
คือ เวลาที่ผู้กำกับเลือกนักแสดงอ่ะ
อืม
มันมันจะต้องดูก่อนว่าคนคนนั้นอ่ะเขา character เหมือนกับ character ในเรื่องหรือเปล่าแบบ character ใกล้เคียงกันไหมเออซึ่งซึ่งเราอ่ะก็คิดนะว่าเรามีอะไรที่เหมือนกับเมทัลหรือเปล่าวะเออแต่ว่าเราอ่ะคิดว่าพี่เต๋อคงมีภาพในหัวว่าถ้าเป็นเราเล่นมันจะประมาณนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออแล้วความเป็นเมทัลกับความเป็นเราอ่ะถ้าถามว่าอะไรที่เหมือนกันอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของแบบความนิ่งๆมั้งเออความนิ่งๆแล้วก็แบบดูโปรโปรพูดอะไรที่มันแบบขิงๆหน่อย
<chuckles> เออไม่ปกติเป็นอย่างนี้เหรอเออ
เออเอออะไรแบบนั้น ไม่ก็ไม่รู้คือมันต้องไปถามคนอื่นว่าอ่ะแล้วปกติแล้วโปเต้เป็นยังไงอ่ะคือถ้าถามเราเราก็ก็คงประมาณนี้แหละมั้งเออแล้วก็ไม่รู้นะมันต้องไปมันต้องไปดูแล้วก็แบบให้คนที่เป็นแบบบุคคลภายนอกมาแบบบัจัดเราอ่ะ
<chuckles> เออ อืม อืม เออเออ
เออว่ามันเหมือนไหม
เออ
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 แต่ถ้าถามคนอื่นคนในกองอะไรเงี้ยเขาจะโหโปเต้มึงเล่นเป็นตัวเองชัดๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออ
พอเราถ่ายหนังจบอะค่ะ เป็นยังไงบ้าง หมายถึงว่าแบบ เฮ้ย เออ สนุกดีนะ แบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ การที่เราทำงานอยู่เบื้องหลังมาตลอดเนาะอยู่มาวันนึงเราก็แบบต้องไป
อืม
อยู่หน้าเซต
อืม
เออมันประหลาดดีอะ
อืม
เออแต่เราก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะ
อืม
คือไปจริงๆเราก็กดดันเพราะว่าเราไม่เคยไม่เคยแสดงเนาะไม่เคยเล่นมาก่อนเราก็จะมีความรู้สึกว่าวิธีการเล่นที่ถูกต้องและที่ดีมันคือยังไง
อืม อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เออซึ่งเราก็จะไม่มีไม่มีคำตอบตรงนี้อ่ะ
อืม
เออเราก็ต้องทำการบ้านหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองสามารถทำงานได้โดยไม่เป็นภาระของคนอื่นอะวันแรกเลยรู้สึกแบบกดดันมาก
อืม
เครียดอะ
อืม
ทั้งๆที่วันแรกที่ไปอะไปเพื่อไปยิ้มหนึ่งครั้งแล้วแล้วจบอะแต่แค่นั้นนะคือรู้สึกว่าแบบโหทำไมการเป็นนักแสดงมันถึงได้ยากขนาดนี้วะเออแต่พอหลังจากนั้นอะก็รู้สึกว่าเหมือนเราดีลกับสิ่งนี้ได้อะเหมือนแบบเริ่มหาความสนุกของมันได้เริ่มรู้ว่าเอ้ยพอเราไปแต่ละวันอะมันเหมือนเราไปดูว่าเอ้ยเขาทำงานกันยังไง
เออ ใช่ อืม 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 อืม
คือเราเราเรียนจบเราทำงานที่ Salmon House มาโดยตลอดเราจะไม่เคยเห็นวิธีการทำงานของคนอื่น
ค่ะ เออ
เออก็จะเริ่มแบบมีแง่มุมความสนุกอื่นๆที่เราแบบเออเก็บเกี่ยวมาได้อะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งการการเล่นน่ะมันเหมือนแบบเราไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วเหมือนเราค่อยๆ
อืม
unlock อะว่าแบบเอ้ยมันมันมันเล่นแบบนี้ได้นะมันไปทางนี้ได้อะไรเงี้ย
อืม
ตอนที่เราเวิร์กช็อปกับพี่เต๋ออะ
อืม
เอออันนั้นน่ะสนุกไม่ได้เหมือนเวิร์กช็อปการแสดงที่แบบต้องต้องไป project เสียงนับหนึ่งถึงสิบจับมือกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นเวิร์กช็อปการแสดงกับพี่เต๋อคือพี่เต๋อก็จะเอาเรากับพี่นัทมาอ่านบท
<chuckles> อืมอืม อืม
เออด้วยกันแล้วก็ลองซ้อมบท
อืม
แล้วก็ลองต่อ dialogue อะไรเงี้ยเขาก็จะบีบเรา
อือฮึ
แบบละเอียดเลยอะว่าแบบต้องพูดประมาณไหน beat ประมาณไหน
อืม
เออแล้วก็ช้าเร็วแค่ไหนอารมณ์เป็นยังไงแต่ว่าเขาจะไม่บอกเราว่าข้างในแกจะต้องคิดแบบนั้นแบบนี้เนี่ยอันนี้คือเขาแล้วแต่เราว่าเราจะคิดอะไรก็ได้
อืม อืม
เออมันก็จะมีแบบที่เราเห็นกันใน trailer อะ
เออ
ที่แบบนี่แม่บ้านคนก่อนเหรอคืออันนั้นอะตอนพี่เต๋อบีบีบีใช่ปะเราก็อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจละเออเราก็ลองเล่นดูแล้วพี่เต๋อก็บอกว่าเมื่อกี้คุณคิดอะไรเออก็บอกว่าหนูคิดว่ามันเป็นประมาณละครไทยอะค่ะพี่
อืม <chuckles> เออ
เอ
ๆ ๆ ๆ
อพี่เต๋อก็บอกเออเออเอออันนี้แหละแบบใช่เลยมันเหมือนแบบการหาแบบหาคำนิยามหรือหาตรงกลางของการบีบอะ
อ
เออืเออรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าสนุกดีมันเหมือนแบบทุก
ม อืม
dialogue อะต้องไปนั่งค้นๆว่าแบบเอ้ยมันมันคืออะไรการเล่นแบบไหน
อืม อืม ที่มาที่ไปของไดอะลอก
เออเออ
นี้คืออะไร อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แล้วก็มันมันคือการที่เราจะได้รู้จักตัวละครไปพร้อมๆไปพร้อมๆกันด้วยอะเอือ
อ ม อืม ตะกี้เนาะ พี่โปเต้ก็พูดเกริ่นมาอีกนิดนึงแล้วว่าแบบ เฮ้ย เชี่ยงานหน้ากล้องแม่งยากกว่าที่คิดว่ะ ขนาดแบบเป็นผู้กำกับเองทำงานมาแบบก็ระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ลอง พูดถึงความแตกต่างมันนิดนึงว่าแบบเฮ้ยพออยู่หน้ากล้องแล้วไม่เหมือนกับเอ่ออาชีพที่เราเป็นเลยเนาะ คือมัน
อืม
มันมี detail หรือมันมีรายละเอียดอะไรที่แบบเราเพิ่งแบบค้นเจอมันบ้างอะไรเงี้ยจากการเล่นเล่นเรื่องนี้
ตอนที่ไม่ว่าจะทำงานผู้ช่วยหรือทำงานกำกับเออเวลาที่เราบีบนักแสดงอะเราอาจจะบอกเขาแค่ว่าซีนเนี้ย
เออ อืม อืม
มันหมายความว่าอันนี้นะเออมันจะอารมณ์ประมาณนี้คิดประมาณนี้เออแต่ว่าเราไม่เคยลงรายละเอียดลึกไปถึงขั้นว่าแบบลองเว้นจังหวะพูดตรงนี้ให้ช้าลงหน่อยสิอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วพอเรามาเป็นเป็นนักแสดงอะเราแบบเรามาทำงานกับพี่เต๋ออะเราถึงได้ได้รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยพอผู้กำกับบอกแบบนี้กับเราอะมันสำคัญนะมันทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นว่าอ๋อพอเราพอถ้าเราต้องไปแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราแม้กระทั่งเรื่องดีเทลอะไรเล็กๆน้อยๆอะที่บางทีเราอาจจะแบบมองข้ามมันไปแล้วคิดว่านักแสดงคงเข้าใจได้เองอะเออมันอาจจะมันมันก็เลยทำให้เราแบบกลับมาคิดสิ่งนี้ว่าแบบเออเออมันก็สำคัญเหมือนกัน
อืม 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 แสดงว่าเข้าใจนักแสดงมากขึ้นแล้วนะคะผู้กำกับคนนี้
เข้าใจค่ะเข้าใจหัวอกนักแสดงมากการแบบนั่งรอหรืออะไรเงี้ยโอ้โหเราแบบเออคือบางทีเราคิดว่าเราไปกองอ่ะเราอาจจะออกไปแค่ฉากเดียวเงี้ยแต่ว่าการนั่งรอเนี่ยเหนื่อยนะ
อืม เออ เออ อืม เนี่ย
กดดันนั้นเนี่ยแบบโอ้โหถ้าสมมติว่าถ่ายตอนห้าโมงแล้วต้องมานั่งรอตั้งแต่แบบ
อืม
เช้าเงี้ยก็คือแบบโอ้โห
อืม อืม
เครียดอ่ะ
เออ
เออ
พอพูดถึงคอนเซปต์ของหนังเนาะที่เร็วโหดเหมือนโกรธเธออะไรเงี้ยพอพูดถึงความเร็วอะไรเงี้ยเนี่ยอ้อยอะมองว่าอาชีพผู้กำกับอะมันก็มันก็เออเขาเรียกว่าอะไรมีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องในหลายๆด้านเหมือนกันเนาะเช่นแบบหนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างทำให้เสร็จอะไรบ้างทำนู่นทำนี่หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยอยากให้พี่โปเต้เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบความเร็วกับอาชีพผู้กำกับเนี้ยมันสัมพันธ์กันยังไง
การที่เป็นผู้กำกับโฆษณาด้วยแหละมั้ง
อืม
เหมือนพอมันเป็นงานโฆษณางานโฆษณามันรีบอะเวลาที่ลูกค้าบีบเรามาใช่ปะเขาก็จะวางไทม์ไลน์คือไทม์ไลน์มันก็จะถูก fix ไว้ละเพราะว่าการทำงานโฆษณาหรือการแบบออกกองอะมันคือการทำงานเป็นทีม
อืม ค่ะ อืม
การทำหนังเรื่องนึงมันคือการทำงานเป็นทีมอะ
อืม
ดังนั้นเราจะต้องแบบพอเราเป็นผู้กำกับปุ๊บอะมันคือการที่เราต้องแบบทำงานกับทีมทั้งหมดอะเออมันไม่สามารถที่จะให้ใครมารอใครได้
อืม
ลูกค้าไม่สามารถที่จะแบบว่าแต่จริงๆมันก็รอได้แหละแต่ว่ารีบได้มากแค่ไหนก็ดี
อืม อืม อืม
เออก็เลยคิดว่าการเป็นผู้กำกับอ่ะมันจะต้องคิดไว
อืม
ตัดสินใจไว
เออ
เออจะต้องเป็นคนที่ที่มี direction ชัด
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราช้ามันก็จะทำให้สมมติว่าถ้าเราคิดไม่ออกเออก็ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คิดไม่ออกอ่ะแต่ว่าทีมก็จะแบบทำงานได้ช้าลงอีกมันก็จะส่งผลต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม อืมถามงี้ดีกว่าในชีวิตเคยมีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าแบบอยากพูดคำว่ามึงรีบมากไหมไอ้สัตว์เนี่ย
อันแรกเลยนะ ไทม์ไลน์เนี่ยมึงรีบมากไหมอะ คือเวลาแบบเวลาเวลาเอองานโฆษณาเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เออเออ
มันไม่มีหรอกเออเดี๋ยวมาบีบแล้วก็เฮ้ยอีกสามเดือนค่อยว่ากันเนี่ยแม่
ไม่ไม่มี
แม่ เวลามาบีบเนี่ยเดือนถัดไปเอาละเท่ากับว่าเราจะมีเวลาทำงานน้อยลงเออแต่อันนี้ในเรื่องงานนะแต่ถ้าเป็น part ชีวิตทั่วไปเนี่ย
เออในพา
ไม่ชอบคนขับรถปาดหน้าเวลาทุกวันนี้เจอบ่อยมากเลยแบบไรเดอร์ขับปาดหน้าอะไรเงี้ยหรือแบบคนขี่มอไซค์เนี่ยเวลาสมมติเราขับรถใช่ป่ะเขาก็จะมาแทรกกลางระหว่างเราแล้วค่อยๆไปเงี้ยเอออันนี้คือแบบมึงรีบมากไหม
เออเออ เออ พอนึกถึงคำว่าความเร็วความรีบอย่างเงี้ยเนี่ยอ้อยอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมคนสมัยนี้แม่งรีบจังวะอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แค่รีบแบบเดินแล้วรีบๆอะไรอย่างงี้นะแต่แบบรีบประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงรีบอยากรวยรีบอยากแบบมีหน้าที่การงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับเราอะที่เราอายุแบบประมาณใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออพี่โปเต้คิดยังไงกับประเด็นนี้ความรีบของคนในยุคนี้
อืม เราอะคิดว่ามันเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอะเราถูกปลูกฝังมาแบบนั้นเว้ยมันจะมีแบบสื่อแม่งมีอิทธิพลมากอะมันมีอิทธิพลกับพวกเราอะ
อืม
สมมติว่าตอนเด็กๆอะเราโตมากับการที่เราดูรายการอายุน้อยร้อยล้านอะไรเงี้ยคือคอนเทนต์ประมาณว่าแบบคุณจะต้องประสบความสำเร็จ
อืม
ตั้งแต่อายุก่อนสามสิบหรือคุณจะต้องคือยิ่งเด็กแค่ไหนยิ่งประสบความสำเร็จไวแค่ไหนอะคุณจะถูกเป็นที่ยอมรับเป็นที่เชิดหน้าชูตาของสังค่มมากขึ้นน่ะเออ
ใช่ ใช่ ใช ใช่ใช่
ซึ่งพอมันมีแบบคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเยอะๆอะ
อืม
มันก็ยิ่งทำให้คนเราอะรู้สึกว่าถ้าเราอยากเป็นที่ยอมรับอะเราก็จะต้องประสบความสำเร็จเร็วๆมันก็เลยทำให้เราแบบต้องตะบี้ตะบันทำทุกอย่าง
อืม อืม
เราจะต้องมีเป้าหมายจะต้องมี passion
เออ
จะต้องมุ่งมั่นต้องตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่งพูดพูดตรงนั้นเราก็เป็นแบบนั้นเว้ยเพราะเราโตมาแบบนั้นไงเราก็เป็นแบบนั้นซึ่งมันทำให้เราอะกดดันตัวเอง
อืม
พอเริ่มเห็นคนอื่นที่เขาแบบไปได้ดีกว่าเราอะเราก็จะรู้สึกแบบดาวอะว่าแบบทำไมกูแบบห่วยจังวะ
อืม
ทำไมเขาเจ๋งจังซึ่งก็ก็ถูกแล้วเขาเจ๋งอะก็ก็ยินดีด้วยแต่ทำไมเราห่วยจังอะมันกลายเป็นว่าเราแบบมากดดันตัวเอง
อืม อืมอืมก็พูดง่ายๆว่าไอ้ความรีบความเร็วเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วมันก็
เออ
<chuckles> มีข้อเสียที่มหาศาลเหมือนกันที่แบบมันก็จะสร้างความกดดันให้กับตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าแต่ว่าเราเราก็ต้องดีลกับมันนะหมายถึงว่า
อืม อืมอืม
ทุกวันนี้เราก็หาวิธีดีลกับมันได้คือเราไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องรีบอะไรขนาดนั้นอ่ะมันเหมือนแบบเราต้องหาจุดที่เราโอเคกับมันอ่ะเหมือนแบบ
อืม อืม
เราต้องคิดอะไรสักอย่างนึงให้ได้แล้วเรา unlock ว่าแบบเออช่างมันเถอะเราไม่ต้องไม่ต้องรีบก็ได้เออคือถ้าเราไม่เอาตัวเองไปผูกกับความคิดของคนอื่นซะเปล่าอ่ะถ้าเราไม่
อืม อืม
ไม่ได้แคร์ว่าแบบเอ้ยคนอื่นเขาจะมองว่าเราเจ๋งไหมคนอื่นเขาจะมองว่าเราแบบประสบความสำเร็จหรือเปล่าอ่ะเราก็จะไม่ต้องรีบทำสิ่งนั้นอ่ะเออเราแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
เอ้ยเราอยากทำเราอยากทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเรา
อืม
happy กับมันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วปกติพี่โปเต้เป็น มนุษย์ประเภทที่ slow life หรือว่าเป็นมนุษย์ที่แบบไปที่วะไปเอาอีกไปต่ออะไรเงี้ย ถ้าให้ลองนิยามตัวเองเนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะสมัยมัธยมอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบ
อืม อืม
เอาดีวะแบบมีเป้าหมายพุ่งชนอะ
อ่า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 
เออเออเป็น feel แบบนั้น แต่ว่าหลังๆมาเนี้ยเริ่มรู้สึกว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เหตุผลที่เราทำแบบนั้นอะมันเกิดจากการที่เราแบบถูกกดดันด้วยแบบหลายๆอย่างแหละมันก็เลยทำให้เราต้องแบบ
อืม อืมอืม
ดิ้นรนต้องแบบ
อืม
ถีบตัวเองอะเออแต่พอเราเรามาอยู่ในจุดที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เออหาในหาจุดที่ตัวเอง
อืม อืม
happy อ่ะมันก็มันก็ไม่ต้องทำขนาดนั้นแล้วอ่ะ
อืม อืมอืม
เออ
ถามงี้ดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้างในชีวิตที่รู้สึกว่าแบบ เรื่องนี้แม่งเร็วไปไม่ดีเลยวะ
สำหรับเราเรารู้สึกว่าทุกเรื่องในชีวิตอ่ะมันไม่ควรมีอะไรที่เร็วเกินไปคือคำว่าเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
คือเร็วก็เร็วพอประมาณถ้าแล้วก็ไม่ควรช้าด้วยคือทุกอย่างเลยทุกอย่างเรารู้สึกว่ามันควรจะอยู่ในแบบบีทปกติอ่ะไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามอ่ะเออทุกอย่างในชีวิตอะรู้สึกว่ามันควรจะแบบพอดีพอดีเออเรื่อยๆ
อืม พอดีพอดีอืม แล้วมีเรื่องอะไรในชีวิตพี่โปเต้ที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเรื่องเนี้ยพลาดเลยอะเพราะว่าความเร็วเกิดกะไม่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการตัดสินใจที่เร็วไปหรือว่า ความคิดของเราที่ ตัดสินเขาเร็วไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบประสบการณ์ตรงนั้นที่แบบโหแม่งพลาดเพราะความเร็วจริงๆว่ะ
มีอยู่เรื่องนึงคือการซื้อคอนโด <laughs> รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเราอ่ะต้องเล่าก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่เวลาทำอะไรอ่ะเราคิดอย่างถี่ถ้วนมากๆเราเป็นคนที่แบบว่าย้ำคิดย้ำทำอ่ะ
อืม อืม
ต้องแบบคิดแล้วคิดอีกเออขนาดไปซื้อเสื้อผ้าเดินไปวันนี้ไปดูแล้วก็แบบพรุ่งนี้กลับไปอ่ะกลับไปก่อนละกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาคิดใหม่ว่าจะเอาไหม
ดู เออถ้ายัง รู้สึกอยู่เออกลับไป
ถ้ายังชอบจริงๆ ซื้อเออ
แล้วทำไมอ่ะคอนโดทำไมอ่ะ
คอนโดนี่ก็คิดนะคือคิดเยอะด้วยคิดว่าแบบ ดูหลายที่แต่สุดท้ายแล้วอะวันที่ตัดสินใจที่จะซื้อคอนโดที่ตัวเองอยู่นะตอนเนี้ย ก็คือวันนั้นไปแล้วก็แบบไปกับพี่คือทุกวันนี้เราอยู่กับพี่เราไปดูแล้วก็จองเลย โดยที่แบบ ตอนนั้นอะก็คิดว่าตัวเองอะศึกษาข้อมูลมาเยอะละ แต่มันไม่มากพอว่ะ
อืม
เพราะว่าเราอะเป็นคนเชียงใหม่เราเพิ่งมาอยู่กรุงเทพไงแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราอยากมีที่ดีๆสักที่นึงเราก็ควรจะซื้อคอนโดแหละมั้งเพราะว่าถ้าเช่าคอนโดมันก็จะแบบ
เออ เหมือนสึเอ
แพงเออถ้าซื้อคอนโดมันก็อาจจะแบบเป็นการลงทุนบลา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 ใดๆเออแล้วเราก็คิดว่า
อ เออ
เราคิดผิดเพราะว่า เราอาจจะต้องแบบ ลองไปอยู่หลายๆที่ก่อนมากกว่านี้อะไรเงี้ยเหมือนเรา
อ่า
เราอยู่แค่ไม่ไม่กี่ย่านอะเออแล้วเราก็ซื้อที่นั่นเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแค่แบบ มันเป็น safe zone อะเพราะเราอยู่ที่นี่มามามาปีกว่าสองปีแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เออที่นี่มันก็ดีนะเว้ยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่เคยไปลองที่อื่นมาก่อน
อืม อืมอืมก็เลยคิดว่าเรื่องเนี้ยใหญ่สุดละที่ฉันพลาดไป
เออ ใช่อันนี้รู้สึกว่ามันพลาดอ่ะ
เออเออ
เออคือคอนโดมันก็ไม่ได้แบบพันสองพันไงมันก็มันก็มันก็สองล้านกว่ามันก็จะแบบเฮ้ยเงินขนาดนี้แหละเออเออ
<chuckles> เออเออ อืมอืมอืมงั้นมีเรื่องอะไรที่อยากแบบ fast forward เรื่องเนี้ยแบบแม่งรบกวนจิตใจมากเลยวะ
เวลาที่เจองานที่มันแบบ ไม่ดีกับจิตใจเราอ่ะมัน toxic เราอ่ะ
อืม อืม
เออ เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากแบบผ่านมันไปเร็วๆเราเคยไปฝึกงานที่บริษัทโฆษณาที่หนึ่ง
อืม
แล้วเราเครียดมากกดดันมากเราก็คุยกับพี่ที่เรารู้จักอ่ะเออพี่เราก็บอกว่า
อืม
โปเต้มึงลองตั้งไว้เลยว่าสมมติว่าอีกอีกแปดวันถ่ายอ่ะถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบว่าให้มีความสุขมากขึ้นอ่ะให้นับถอยหลัง อีกแปดวันเราจะเราจะมีความสุข พอคิดแบบเนี้ยเชี่ยดีว่ะ
อืม อืม
เอออีกแค่แปดวันเองเออเดี๋ยวเราก็จะมีความสุขแล้วเออเราก็เลยแบบ
เออเออ
เหมือนพอเรานับถอยหลังอ่ะมันก็เลยเหมือนทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วขึ้นอ่ะ
อืม
เออเออเวลาที่เราเจอเรื่องที่มันแบบไม่ดีอ่ะเราก็จะเราก็จะใช้วิธีเนี้ยในการที่จะแบบ
อืม อืม
fast forward มัน
อืม
เออ
อืมอืมพอพูดถึงการงานเนาะ <laughs> อาชีพผู้กำกับอย่างเงี้ยอย่างอย่างพี่โปเต้เองที่ทำทำมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆเราเราเพิ่งเริ่มกำกับ เรากำกับนิดๆหน่อยๆอ่ะเอ็ม
อืม
วี นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมากำกับโฆษณาจริงๆอะนะ
อืม
ก็คือเมื่อปีที่แล้ว
อืม
เออแต่ว่าก็ทำงานควบคู่กันไปคือเราทำผู้ช่วยที่
อืม
Salmon House มาก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาเริ่มกำกับ
อืม
เมื่อประมาณปีที่แล้ว
พี่โปเต้คิดว่าความเร็วนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีของอาชีพผู้กำกับยังไงบ้าง
เราแค่รู้สึกว่าการเป็นผู้กำกับถ้ามัน คิดเร็วตัดสินใจเร็วมันก็จะทำให้งานมันแบบ flow
อือหือ
เออถ้าเราช้ามันก็จะทำให้ flow มันแบบ มันมันไปต่อไม่ได้อ่ะ
อืม
เออ
อืมแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรไหมความเร็วแบบ
อืม ความเร็วเนี่ยมันมาพร้อมกับความใจร้อน
อืม
อืมเวลาที่เราอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้อะ
อืม
มันจะแบบทำไมมันไม่ได้สักทีแต่ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเออเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ว่าในใจเราอะ เวลาออกกองอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ทำงานของตัวเองอะแหละแต่ว่ามันก็จะมีสักวินาทีหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่า
อืม
ทำไมมันไม่เริ่มสักทีวะ
เสร็จยังวะเฮ้ยทำยังไงวะนี่ <chuckles> เออ
นี่มันแบบเออ นี่มันแบบเวลามันแบบมันผ่านไปเร็วมันมันเวลามันผ่านไปเร็วมากเวลาออกกองอะ เนี่ยแล้วถ้ามันถ้ามันช้า
อืม
เออ เมื่อไหร่มันจะได้เริ่มแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ถ่ายแล้วแล้วมันเวลามันจะพอไหม
อืมอืม อืม
เออเราก็จะแบบกังวลสติแตกอะถ้าทำงานกองถ่ายอะมันก็อาจจะต้องแบบเร็วอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบมันต้องไปเร่งเขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นคนใจร้อนไงเอออยากเป็นคนแบบว่าใจเย็นๆใจเย็นๆออกกองก็แบบใจเย็นๆ
อืม แต่แต่แต่พี่โปเต้ก็ไม่ใช่คนใจร้อนใช่ไหม
เออ จริงๆลึกๆแล้วอะเป็นคนใจร้อนแต่ว่าไม่ไม่ได้แสดงออกคือหมายถึงว่าเป็นคนจัดการอารมณ์ตัวเองได้อะ
อ
เออื
ม
ใจร้อนนะคือเห็นนี่แบบยินอุ่นหงิดแต่แบบสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคนที่ต้องไปตะโกนด่าใครอ่ะเออรู้สึกว่าทุกคนแบบควรทำงานด้วยความแฮปปี้อ่ะ
อืม อืม อืมอืมถ้าให้ลองเปรียบเทียบตัวเองกับเกาคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน
เออ ถ้าพูดถึงเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราว่าเรากับเกาคล้ายๆกัน
อืม
เออหมายหมายถึงว่ามี character ตรงนี้ที่ที่พอเราอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่าโหคนเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบนี้กันเยอะเออมันจะมีความ relate กับกับตัวละครเกาอะ
อืม อืมอืมอืม อืม
เออแล้วพอเราทำโฟกัสกับอะไรมากๆเราก็จะไม่ค่อยสนใจสิ่งที่อยู่รอบข้างเท่าไหร่
รวมถึงคนรอบข้างด้วยใช่ไหม
เอ้ยแต่แต่เราเป็นคนที่ก็ก็อาจจะจริงคือเราเวลาเราทำงานเราจะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้โฟกัสกับแบบครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะทำของเราไปเออหรือแบบถ้างานยุ่งๆมากๆเราก็จะไม่เจอไม่ค่อยไปเจอเพื่อนเท่าไหร่ก็เนี่ยก็จะเจอเพื่อนร่วมงานมากกว่าเออหรือถ้างานยุ่งมากก็มีจานที่ไม่ได้ล้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบว่าทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะเออก็คือแบบก็มี
อืม
manage ชีวิตตัวเองอ่ะ
ค่ะสุดท้ายถ้าเรากลับมาพูดถึงเรื่องหนังอะค่ะหนังมันเล่าถึงชีวิตมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ในวัยแบบสามสิบ สามสิบกว่าๆที่เราได้คุยกันมาเนาะว่าคนยุคประมาณเนี้ยน่าจะใช้ความเร็วในการดำเนินชีวิตอะไม่ว่าจะรีบประสบความสำเร็จที่ทำนู่นทำทำความฝันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความเร็วมันก็เป็นศัตรูของของเราได้อย่างเงี้ยอยากให้พี่เต้ยแบบฝากชวนแล้วกันชวนดูเนาะว่าแบบเออถ้าไปดูหนังเรื่องนี้มันมันจะได้อะไรบ้าง เราจะได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้าง
คือบางทีอ่ะชีวิตเราอ่ะสมมติว่าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันแบบเสร็จไวๆอ่ะเออไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะความฝันทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันแบบรีบๆอ่ะบางทีเราอาจจะลืมว่ามันจะมีแบบสิ่งรอบข้างอ่ะที่มันเขาอาจจะกำลังดูเราอยู่มองเราอยู่หรือต้องการเราอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันจะมันจะช่วยมาคลี่คลายตรงนี้ได้
อืม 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 อืม
ว่าแบบเอ้ยชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะนอกจากเรื่องการงานความรักแล้วคุณยังมีเรื่องอื่นๆมากมายในชีวิตเออไม่ว่าจะเป็นยื่นภาษี เออ อะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบมันมันมีเรื่องมากมายที่ที่อยู่รอบตัวเราอ่ะเออมันไม่สามารถที่จะแบบทิ้งเรื่องใดเรื่องนึงแล้วไปโฟกัสอีกเรื่องนึงเลยได้อ่ะ
อืม อืม อืมอืม
เออคือเหมือน เนี่ยแหละมันไม่มีใคร perfect อ่ะ
อืม
ทุกคนมันมีแบบมันมีเรื่อง condition มากมายอ่ะ
อืม
เออ
ถ้าเราเร็วไปเราอาจจะทำใครตกหล่นข้างทางได้เนาะแบบว่าทิ้งเขาไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยมันเกิด
เออ
feel นั้นได้ใช่ไหมอืม
อาจจะ เราว่าความเร็วในเรื่องเนี้ยมันอาจจะพูดมันอาจจะเป็นตัวแทนของแบบเอ่อการที่เราแบบต้องการไปให้ถึงจุดหมายอ่ะเออ
อืม
แล้วมันแบบไปแบบที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบสนใจใครอ่ะ
อืมถ้าสมมติว่าเอ่อพี่โปเต้เจอคนแบบเกาอยู่ตรงหน้าเลยอยากพูดอะไรกับเขาอะ
แบบเกาเหรอ
แบบมึงช้ามันก็ได้อะไร
จริงๆคนแบบเกาเหมือนพูดกับตัวเองเนี่ยแต่มันก็มันก็ไม่ก็ก็รู้สึกว่ามึงแพ้บ้างก็ได้อ่ะ
อืม
เออไม่จำไม่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบเป็นที่หนึ่งตลอดไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบชนะตลอดอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
เออ ถ้าเราแพ้แล้วเราได้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ดีแต่มันก็แล้วแต่คนนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องคอมโพรไมซ์ตลอดไปอ่ะ
อืม
เออทุกคนอาจจะแบบไปสุดในทางใดทางหนึ่งเลยก็ได้โดยที่แบบทิ้งอีกทางหนึ่งเลยก็ได้
อื
เออแต่ถ้าเป็นเราคุยกับเกาคงบอกเขาแบบนี้แหละ
มเอา ก็วันนี้คุยกับพี่โปเต้สนุกมากๆนะคะก็ยังไงนะคะก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love นะคะ
ฝากทุกคนนะคะไปดูภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอนะคะไปดูกันว่ามันจะดีกับชีวิตเรายังไงไปไปเลยเนี่ยหนังเข้าแล้วไปเลย
แล้วก็ฝากติดตามรายการสัมภาษณ์นะคะได้ทุกช่องทางของ The Matter นะคะวันนี้เอ่ออ้อยแล้วก็พี่โปเต้นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะฟิว